มานะครับพี่น้องซีมาทานข้าวด้วยกันครับพี่น้องวันนี้ก็มีแกงจืดนะพี่น้องแกงจืดสาหร่ายพี่น้องแกงจืดสาหร่ายใส่ หมูสับใส่วุ้นเส้นใส่เต้าหู้นะพี่น้อง วันนี้มีแต่วุ้นเส้นวุ้นเส้นพี่น้องอันนี้ก็ผัดวุ้นเส้นนะมองพี่น้องนี่ฝากก็ซื้อนี่ ผัดวุ้นเส้นใส่ไข่นะพี่น้อง มาเด้อพี่น้องประเทศต่างประเทศทานข้าวด้วยกันนะคะพี่น้อง มื้อนี้ก็มีเท่านี้ค่ะแล้วก็ข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะพี่น้อง ไม่ได้ลงคลิปหลายวันแล้วพี่น้องเอ้ยมัวแต่ทำแต่งานโอ้ตายตายตายพี่น้อง <laughs> มีเวลาอัดคลิปเลยจะบ้าตาย <laughs> ฝากพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด subscribe กระดิ่งตามนะพี่น้องนะ พี่น้องคนไหนที่ว่ามาแล้วตอบช้าขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อขอบพระคุณพี่น้องเพื่อนใหม่เพื่อนเก่านะคะขอบพระคุณมากนะคะพี่น้อง มาเด้อพี่น้องทานข้าวนำกันเด้อ ทำแต่งานพี่น้องเอ้ย ไม่มีเวลาลงคลิปไม่มีเวลาถ่ายคลิป อืม อันนี้ผัดวุ้นเส้นอร่อยพี่น้อง อันนี้แกงจืดวุ้นเส้นอีก แต่ว่าเนี่ยสาหร่ายพี่น้องอืม อืม แกงจืดวุ้นเส้นใส่สาหร่ายด้วยใส่เต้าหู้ใส่หมูสับ อันเขาด้วยพี่น้องท่านเขา อืมเดี๋ยวไปเอา ก็จะเอาผักชีมาโรยสักหน่อยนะพี่น้อง ไม่มีเลยพี่น้องเอ้ยเน่าหมดแล้ว หลายวันแล้วพี่น้องทำแต่งาน มันเส้นใช้ได้อยู่เนี่ย ขออภัยนะพี่น้องถ้ามีเสียงว่าข้างบนทำห้องอยู่อีกแล้ว อืมเสียงกุกกักกุกกัก อืมฝนตก โอ้โหพี่น้อง โอ้วุ้นเส้น ดูเสียงพัดลมเข้า เสียงพัดลมเสียงพัดลมเข้าใน นี่หรือเปล่าไม่รู้พี่น้อง สาหร่ายสาหร่ายพี่น้อง อืม โอ้โห โห อากาศนี่ก็ร้อนนะพี่น้อง ก็ซื้อแกงซื้อเนี่ยก็ซื้อรู้ซื้อที่พี่น้องผัดวุ้นเส้น ผัดเส้นแล้วก็แกงจืดวุ้นเส้น <laughs> พูดไม่ออกเลย ซื้อเหมือนกันหมดเลย ถ้าเกิดเราไม่ได้ไปซื้อเองเราฝากเขาเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้มีแต่เส้นกับเส้นนะพี่น้อง อันนี้อันนี้มันมีผักนะพี่น้อง มีมะเขือเทศด้วย ผัดวุ้นเส้นอร่อยนะพี่น้องวันนี้ เออมันมีรสชาติพี่น้อง อร่อยอยู่เนี่ย ทำงานมากๆก็เมื่อยนะพี่น้อง เมื่อยเมื่อยพี่น้องวันนี้จะหยุดสักหน่อยนะวันนี้ไม่ไหวแล้ว เหนื่อยมากเลยพี่น้องทำงาน <laughs> โอ้ มาราธอนเลยพี่น้องเอ้ย ภาระก็ไม่มีหรอกพี่น้องคงจะภาระส่งเงินให้พ่อใช้พ่อแก่ๆคนหนึ่งอยู่บ้านพี่น้องเอ้ย ลูกสาวก็ เรียนจบแล้วพี่น้องจบปริญญาตรีทำงานแล้ว ลูกสาวก็ให้พ่ออยู่แต่ว่าเรา เป็นลูกก็อยากจะทำหน้าที่เหมือนกันนะพี่น้องอืม ฝนก็ไม่ตกไปร้อนก็ร้อน ยินเสียงน้ำน้องสาวเขาอาบน้ำอยู่ ปีนี้แรงมากนะพี่น้อง ยอดเลย โลกมันร้อนนะพี่น้องเนาะ มนุษย์เราเนี่ยไปสร้างโลกร้อนโอ้อยู่ลำบากนะพี่น้องเนาะ เอาน้ำมากินเลยพี่น้อง ร้อน หาน้ำเย็นมากินพี่น้องเอ้ย อากาศมันร้อนกินข้าวยังไม่อิ่มเลยหิวน้ำแล้ว ใส่ร่างกายเราเราทำงานให้ร่างกายมันเพลียเนาะพี่น้องเนาะเมื่อวานนี้ง่วงนอนเลยนะพี่น้องโอ้มันดึกเลยเนาะ สี่ทุ่มห้าทุ่มเลยพี่น้องเมื่อตอบ เอฟ ซี ตอบตอบเอคลิปเก่าๆนะพี่น้องทยอยทยอยหาเลื่อนตอบพี่น้องเขานะพี่น้องปัจจุบันนี้มัน หิวข้าวแล้วดึกแล้วมันเหนื่อยเนาะ ก็เลยไม่ทานข้าวเลยพี่น้องมันห้าทุ่มแล้วเที่ยงคืนแล้ว ว่าคลิปเก่าๆอ่ะก็ตอบพี่น้องไปหมดแล้วเลื่อนเลื่อนหาตอบทยอยตอบเรื่อยๆนะพี่น้องเด้อคนไหนที่เลื่อนหาไม่เจอโทษขออภัยนะพี่น้องบัดทีนี้ เที่ยงคืนเนี่ยตื่นมาเนี่ยเมื่อยเมื่อยพี่น้องแบบว่าเรา เราง่วงแล้วเราก็หิวข้าวด้วยพี่น้องแต่เราเหนื่อยมากแล้วเรา ขี้เกียจไปหาอะไรทานเนาะพี่น้องเนาะ มาม่าก็มีอะไรก็มีนะพี่น้องแต่ว่าโอ้ ง่วงแท้ว่าอย่างงี้พี่น้องเชื่อไหมว่าอาบน้ำเสร็จ หน้านี่ก็ไม่ได้เช็ดนี่ไอ้ปกตินอนก่อนนอนจะเช็ดโลชงโลชั่นเช็ดหน้านะพี่น้องเนาะ ทาครีมนอนเลยพี่น้อง <laughs> ตอบ เอฟ ซี หมดเที่ยงคืนหมดสภาพพี่น้อง <laughs> โอ้อย่าง อย่างเครียดเลยพี่น้อง หลับไม่รู้เรื่องเลย เหนื่อยมันเหนื่อย <laughs> เราเกิดมาไม่รวยก็ลำบากไงนะพี่น้องเนาะ มีแต่นาทำอะไรไม่ได้ทำนาก็ไม่เป็น ให้อาให้ลุงทำไปเราไม่ทำหรอก พ่อก็แก่แล้ว ให้ญาติพี่น้องทำไป แล้วก็แบ่งข้าวกันนะพี่น้องแล้วก็ทำนาแล้วก็แบ่งข้าว นี่ก็ทิ้งนาไว้เฉยไม่มีคนทำพี่น้องพี่น้องญาติพี่น้องอยู่กรุงเทพหมดนะ เหลือแต่พ่อแก่ๆก็หลานสองคนลูกสาวก็ แต่เป็นญาตรีก็ทำงานแล้ว เรียนต่อปริญญาโทก็ส่งตัวเองนะพี่น้องปริญญาโทต้องส่งเองนะ นี่ก็บอกว่าแม่แม่ไม่ไหวแล้วน้องน้องแอนต้องส่งส่งเองนะไม่เป็นไรก็บอกเขาส่งเองแม่ไม่ต้องห่วงเขาบอก เขายังชั่วหน่อยลูกสาวก็น่ารัก มันเมื่อยนะพี่น้องทานข้าวไม่ค่อยอร่อยหรอกทานทานข้าวไปคุยไปนะพี่น้องเนาะ จริงก็อยากไปทุกบ้านนะพี่น้องที่เราเคยไปไปเขามาหาเรานะ บางทีเราเหนื่อยเนาะ <laughs> ไปไม่ไม่ทั่วถึงเลยพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ เพราะว่าพี่น้อง เข้ามาอะไรได้ตามไปแล้วบางทีก็ ทำให้ครบบ้านพี่น้องไง เสียงทำอยู่ข้างบนก็กัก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 เลยพี่น้อง ไม่ให้ปูปูพื้นหรือเปล่าเมื่อวานนี้ นอนหลับอยู่เสียงก๊อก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 ตอนเย็น นอนไม่ไหวแล้วพี่น้องมันเมื่อย เราจะปิดคลิปแล้วก็จะนอนก่อนนะพี่น้องแล้วส่งงานแล้วก็นอนนะพี่น้อง ตื่นมาก็ตอบคลิปเพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี อีก บายบายนู่นเลยพี่น้องวันนี้มันหยุดเหนื่อย ไม่ไหวแล้วนอนสังขารไปไม่ได้ <laughs> กินน้ำเย็นพี่น้อง ตักข้าวมาทัพพีกว่าก็ทานไม่หมดเลยพี่น้องเอ้ยเหลือหน่อยนึง ทานได้เท่านี้แหละพี่น้อง พี่น้องเคยเป็นไหมเวลาไม่เมื่อยมันทานข้าวไม่อร่อยนะพี่น้องเนาะ อยากเนี่ย อยากได้คลิปลงเฉยๆพี่น้องมันไม่ไม่ลงสองวันสามวันแล้ว ทำแต่งานยศไม่มีเวลาไปถ่ายวิดีโอลงโอ้เย่เลยพี่น้อง ก็ต้องทำเรื่อยๆมันจะได้ผ่านกดสร้างรายได้ไวๆ เมื่อวานนี้จะลืมอะไรเนาะพี่น้องฟัง เปิดเพลงเจอเพลงลิขสิทธิ์พี่น้องเอ้ยไปลบทิ้งอย่างไวเลยดีนะวิดีโอที่ปล่อยลงไปยังยังไม่ได้ลบนะพี่น้องต้นขั้วมันนะนะ โอ้โห กดเข้ามา ลิขสิทธิ์บอกจบข่าวเลยพี่น้องตั้งนานตัดวิดีโอตั้งนาน กว่าจะได้ปล่อยก็ตั้งนานพี่น้องไปปล่อยเสร็จพอไปหลังบ้านอ่า ช่อง YouTube บอกว่า อันนี้ลิขสิทธิ์ หรือพี่น้อง เอ่อ ปรากฏเข้าไปช่อง YouTube ว่าลิขสิทธิ์โอ้เรารีบลบลบทิ้งแล้วลงใหม่พี่น้อง วิดีโอก็เอียงอีกต่างหาก <laughs> โอ้ยจะบ้าตาย วิดีโอก็ถ่ายเอียงต่างหากง่วงนอน ทำงานเยอะเอ้าไม่ได้กดแล้วก็ไม่ได้ดูนะพี่น้องมันเอียงเลยนะ เย่ รีบลบทิ้งแล้วลงใหม่นะพี่น้องโอ้งั้นไม่มีคลิปลงเลยดีนะไม่ไม่ไม่ลบต้นขั้วก่อนนะพี่น้อง บอกโดนลิขสิทธิ์เพลงอ่ะ ก็เลยไปเปิดเพลงเลยเมื่อเมื่อไอที่ลงสุดท้ายพี่น้องจำได้ไหมที่ว่าวิดีโอเอียงอ่ะ <laughs> รีบลบอย่างเร็วเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ตายตายตาย เออ ถ้าไปดูลิขสิทธิ์เยอะๆนี่งานเข้าเลยนะพี่น้องเอ้ย เมื่อเราจะผ่านทีนี้ จะบอกว่าบอกเจ้าของช่อง YouTube บอกว่า อย่าตัดเด้อ <laughs> อย่าตัดชั่วโมงตัดเวลาเด้อสงสาร ลูกนกลูกกา <laughs> ลูกลูกนกลูกกาว่า ไม่ผ่านสร้างรายได้เลยเด้อพี่น้องเอ้ย ก็ประมาณนี้แหละครับพี่น้องไปแล้วครับพี่น้องขอให้พี่น้องประเทศต่างประเทศสุขภาพแข็งแรงและบุญตะคุณนะครับพี่น้องดูแลสุขภาพกันดีเด้อพี่น้องเด้อ ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย